เอาครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาดูการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ ครูได้พลอยมาจากคุณครูวิภาเจมฤทธิ์นะครับนะครับเอาเรามาดูกันว่าการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะลูกอ้าว ครับ อ้าวก่อนที่จะเรามาเรียนเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เรามาดูว่าใครเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าคนแรกนะครับเอามาดูกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าคนแรกชื่อว่าโทมัสอัลวาเอดิสันนะครับ เราเรียกสั้นๆว่าเอดิสันนะครับ เป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าคนแรก หลอดไฟฟ้าสมัยนั้นจะเป็นหลอดแบบไส้นะครับ ซึ่งเป็นสีส้มๆ ให้พลังงานความร้อนสูงนะครับ นี่บ้านของเอดิสันนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า นักเรียนมาดูกันว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ ก็จะขีดสั้นและขีดยาว มีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ สวิตช์ไฟฟ้าก็เป็นสวิตช์แบบสะพานที่ต่อไม่เสร็จไม่เสร็จนะครับ ต่อไปสายไฟก็จะเป็นเส้นตรงๆนะลูก ต่อไปมอเตอร์วงกลมแล้วก็มีตัว เอ็ม เป็นประกอบนะครับ หลอดไฟฟ้า วงกลมแล้วก็กาเครื่องหมายกากบาทนะครับ หลอดไฟฟ้าก็คล้ายจานนะครับ เหมือนในรูปนะครับ อันนี้นักเรียนต้องทราบไว้เพราะว่าเวลาเราเขียนวงจรไฟฟ้านะ เราจะต้อง เราจะต้องใช้สัญลักษณ์พวกนี้ไปแทนในการเขียนวงจรไฟฟ้านะครับ เพราะเราไม่วาดรูปของจริงนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์นะครับ อ้าว ต่อไปเรามาดู นะ เขาบอกว่า เอามาดูนิดนึง วงจรเปิดคือวงจรที่มีกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบ ก็คือหลอดไฟไม่สว่างหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าวงจรเปิด ส่วนวงจรปิดคือวงจรที่มีกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร นะครับ เอามาดูวงจรปิด ไฟฟ้าเปิด วงจรเปิดไฟฟ้าปิดนะครับ ทีนี้การเขียนแผนภาพวงจรเปิดโดยใช้สัญลักษณ์นะครับ นักเรียนมาดูกัน นะ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะครับ หลอดไฟ แล้วก็วงจรเปิดก็คือวงฟ้าวงจรไฟฟ้าที่หลอดไฟไม่สว่าง ภาพนี้คือการเขียนวงจรไฟฟ้าแบบวงจรเปิดนะครับ หลอดไฟไม่สว่าง ต่อไปการเขียนภาพวงจรปิดโดยใช้สัญลักษณ์ จำไว้เลยว่าปริมาณกระแสไฟฟ้ากับความสว่างของหลอดไฟนะครับ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น กระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น สังเกตจากหลอดไฟสว่างมากขึ้น เข็มแอมมิเตอร์เบนมากขึ้น จำไว้เลยนะลูก เมื่อต่อเซลล์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น กระแสไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้น สังเกตจากหลอดไฟสว่างมากขึ้น เข็มแอมมิเตอร์เบนมากขึ้นนะครับ เอามาช่วยกันคิด อันนี้เป็นข้อสอบนะครับ เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าเดี๋ยวเราค่อยทำกันนะครับ อ่า ต่อไปอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมล่วงหน้าสำหรับต่อวงจรไฟฟ้าในคาบหน้าถ่านไฟฉายนะครับมอเตอร์ติดใบพัดหลอดไฟพร้อมถ่านนะครับสวิตช์และสายไฟนะครับนักเรียนจำไว้ว่าวงจรไฟฟ้ามีสองชนิดวงจรเปิดก็คือหลอดไฟไม่สว่างวงจรปิดคือวงจรที่หลอดไฟสว่างนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ